อ้าวเริ่ม
วันนี้เราจะมีรีวิว
ดังๆไม่ค่อยได้ยิน
ตอนนี้เราแบบมารีวิวขนม นี่ตะวันก้ามปู
เอาโชว์รูปหน่อยสิ วางสวยๆมองไม่เห็น มันจะซูมหน่อย ตามปู ขนมนี่ทำจากอะไรนี่
นมฝรั่ง
ฮะ
อ่ะฝรั่ง
มันฝรั่ง
นี่ก็คือขนมชิ้นอันนี้คือ ขนมครับ
ขนมพอรู้แล้วขนมน่ะ
มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างลองอ่านดู
เออไม่ส่วนประกอบสิ
ขอดาว
หืม
นี่อ่า
อ่านสิ
แล้วพ่อเอากินก่อน
ได้ทั้งสองอันแล้วเว้ย
คุณอันนี้คุณค่าเด้อ
อ่าว่ามา
ว่าช่วย ในการต่อหนึ่งซอง พลังงานเก้าสิบแคลอรี่ ห้าเปอร์เซ็นต์น้ำตาลศูนย์กรัม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห้ากรัม
อะไรไม่ได้ยิน
แปดเปอร์เซ็นต์ไขมันห้ากรัม
ไขมันห้ากรัม
แปดเปอร์เซ็นต์
แปดเปอร์เซ็นต์
โซเดียม
อะไร โซเดียม
โซเดียม
โซเดียมคืออะไร คือเกลือใช่ไหมโซเดียม
รู้ไหม
อ่ะต่อ
โซเดียมหนึ่งร้อย สิบห้ากิโลกรัม
หนึ่งร้อยจุดห้ากิโลเลยนี่เลือกร้อยกรัม
ร้อยสิบห้า
หนึ่งร้อยสิบห้าอะไร
กิโลกรัม
กิโลเขาเขียนกิโลกรัมเลยนี่
กิโลกรัม
มิลลิกรัม เอาเอาเริ่มต้นใหม่สิอ่านใหม่อ่านทบทวนใหม่อีกรอบหนึ่ง
อันนี้บ้าง
มาอ่านนั่นก่อนอ่านนั่นก่อนเอาแต่อันนี้คนเดียว
พลังงานเก้าสิบ
พลังงานแคลอรี่เท่าไหร่
เก้าสิบ
อ่า
น้ำตาลศูนย์กรัม
น้ำตาลศูนย์
ไขมันห้ากรัมแปดเปอร์เซ็นต์
ไขมันห้ากรัมแปดเปอร์เซ็นต์
โซเดียมหนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิกรัม
เออ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ประโยชน์มีประโยชน์ไหม
ไม่รู้
อ้าวเขาได้เขียนประโยชน์ไหม
เนี่ยเขาบอกแล้ว
อืม หมดอายุวันไหน
ไหนได้ไหม
หืม
นี่ก็คือเลยครับ แปด ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งแปด ศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ มาหรือยัง
ยัง ดูสิ อันนี้เดินจะหลุดตูดแล้วนี่
เอาเอาเอา
ไหนดูสิ เอาเอา
เอาไปต้องกินกับเงาะ
เอาวันเดียวเพราะวันนี้เอาแค่นี้แหละไหนดูสิ ผลิตวันที่ ไหนผลิตวันที่
บ๊ายบาย
อ๋อ อ่ะเออ โอ้